ช่วงเดือนเมษายนที่ใกล้จะมาถึงประชาชนในไต้หวันอาจจะต้องเผชิญกับการปรับขึ้นทั้งค่าไฟฟ้าและค่าน้ำหรือไม่ เพราะสถานการณ์ฝนตกในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีนี้เหมือนจะไม่เป็นไปตามที่คาดนะคะ
溺水的状况再发生一次，我们准备好了吗？
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันเผยว่าปริมาณฝนในฤดูใบไม้ผลิปีนี้จะลดลงกว่าปกติ
前一阵子啊，因为春耕嘛，所以
ซึ่งหวังเหมยฮวารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐการไต้หวันกล่าวว่า
农业的灌溉出水2.6 亿吨，
ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักของไต้หวันยังคงอยู่ที่ 40-90%
所以让这个目前的水库水位比较下降。
อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมีความวิตกกังวลเนื่องจากได้มีการปรับระบบการจ่ายน้ำในบางพื้นที่ที่มีสถานการณ์น้ำลดลงมาแตะระดับสัญญาณเตือนไฟสีเขียวแล้ว ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัด นอกจากนี้ประเด็นเรื่องการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนั้น
并且调整票价，才能够达到提高运
ไม่เพียงแต่ประชาชนที่กังวล รัฐบาลท้องถิ่นเองก็หวังว่าจะมีการชะลอการปรับขึ้นค่าไฟได้ เพราะเกรงว่าหากมีการปรับขึ้นค่าไฟจริง การคมนาคมขนส่งต่างๆซึ่งรวมถึงรถไฟฟ้าก็อาจจะต้องมีการปรับเพิ่มค่าโดยสารไปพร้อมๆกันมณพรชัยวุฒิทีมข่าว RTI ภาคภาษาไทยรายงาน